ไทยแลนด์เผยขีปนาวุธหนักใหม่ สองพันยี่สิบห้า การเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในเวทีการทหารระดับโลกด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมวิศวกรและนักวิจัยด้านอาวุธขั้นสูงของไทยเองอย่างเต็มรูปแบบขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของการก้าวสู่ความมั่นคงด้านยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่ยังเป็นการประกาศให้ทั่วโลกรับรู้ว่าไทยพร้อมก้าวขึ้นสู่ประเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารในระดับแนวหน้า จุดเริ่มต้นของโครงการ โครงการนี้เริ่มต้นจากนโยบายของกระทรวงกลาโหมไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่มีเป้าหมายลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ พร้อมทั้งเสริมสร้างความมั่นคงด้านยุทธศาสตร์ระยะยาวนักวิจัยไทยจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป ได้รับมอบหมายให้พัฒนาขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลความแม่นยำสูงและพลังทำลายล้างที่เหนือกว่าอาวุธที่มีอยู่ในปัจจุบัน เทคโนโลยีและนวัตกรรม ขีปนาวุธหนักใหม่ สองพันยี่สิบห้า ใช้เทคโนโลยีระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ ซึ่งช่วยให้การยิงทำได้อย่างรวดเร็ว ลดขั้นตอนการเตรียมการยิง และสามารถเก็บรักษาในสภาพพร้อมใช้งานได้นานหลายปีหัวรบของขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง High Explosive หรือหัวรบเจาะเกราะลึก Penetrator เพื่อใช้ในสถานการณ์ต่าง ฮ่าฮ่าพิสัยและความแม่นยำหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นที่จับตามองคือพิสัยยิงไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่สำคัญทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความแม่นยำสูงระดับ เซป Circular Error Probable ไม่เกิน ห้า เมตรหมายความว่าสามารถโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ระบบนำวิถีอัจฉริยะ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธหนักใหม่ สองพันยี่สิบห้า ใช้การผสมผสานระหว่าง จี พี เอส ความละเอียดสูงระบบนำวิถีเฉื่อย อินส์ และระบบปรับเส้นทางด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สามารถประเมินสถานการณ์และปรับการบินเพื่อหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของศัตรูได้ การทดสอบภาคสนาม ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ขีปนาวุธรุ่นต้นแบบได้ผ่านการทดสอบยิงจริงหลายครั้งในพื้นที่ลับโดยผลการทดสอบทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพสูงทั้งในด้านพิสัยความแม่นยำและการเจาะทะลุเป้าหมายที่มีการป้องกันอย่างแข็งแกร่งการทดสอบครั้งสุดท้ายในต้นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการยืนยันว่าขีปนาวุธสามารถเข้าประจำการได้ทันที ศักยภาพในการป้องกันประเทศแม้ขีปนาวุธรุ่นนี้จะมีพลังทำลายสูงแต่จุดประสงค์หลักของไทยคือเพื่อป้องกันประเทศและสร้างอำนาจการยับยั้ง deterrence ไม่ให้ประเทศใดกล้ารุกรานด้วยพิสัยและความแม่นยำที่เหนือกว่าทำให้ขีปนาวุธหนักใหม่ สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การเปรียบเทียบกับอาวุธต่างประเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารได้เปรียบเทียบสมรรถนะของขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่นี้กับรุ่นที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศเช่น ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด ของจีนหรือ ไอ เอฟ เอ็ม ของรัสเซียผลปรากฏว่าขีปนาวุธของไทยมีสมรรถนะใกล้เคียงหรือดีกว่าในบางด้านโดยเฉพาะความแม่นยำและความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกัน ความร่วมมือระหว่างประเทศ แม้จะเป็นโครงการที่เน้นการพัฒนาในประเทศแต่ไทยก็ได้รับความร่วมมือด้านเทคนิคจากพันธมิตรบางประเทศในด้านวัสดุศาสตร์ขั้นสูงและซอฟต์แวร์ควบคุมซึ่งช่วยให้การพัฒนาเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ผลกระทบต่อภูมิภาค การเปิดตัวขีปนาวุธหนักใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาจับตาความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิดบางประเทศอาจมองว่าเป็นการเพิ่มอาวุธในภูมิภาคแต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยยืนยันว่าการพัฒนาอาวุธนี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันและรักษาสันติภาพเท่านั้น มิติด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้มีผลเพียงด้านการทหารเท่านั้นแต่ยังสร้างแรงกระตุ้นต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีของไทยเกิดการจ้างงานในภาคการผลิตการวิจัยและการออกแบบจำนวนมาก ตลอดจนทำให้บริษัทไทยบางแห่งก้าวสู่การเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีทางทหารในอนาคต แผนการพัฒนาในอนาคต รัฐบาลไทยได้วางแผนพัฒนารุ่นต่อยอดที่มีพิสัยยิงไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร และมีระบบหลบหลีกขั้นสูงยิ่งกว่าเดิมพร้อมพิจารณาการบูรณาการขีปนาวุธเข้ากับระบบรบสมัยใหม่เช่นโดรนลาดตระเวนและดาวเทียมสอดแนมของไทยเองเพื่อสร้างระบบป้องกันประเทศที่ครบวงจร สรุป ขีปนาวุธหนักใหม่ สองพันยี่สิบห้า คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในด้านการป้องกันประเทศแสดงถึงความสามารถของนักวิทยาศาสตร์วิศวกรและกองทัพไทยในการสร้างอาวุธทันสมัยที่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์โลกในยุคใหม่แม้จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่หัวใจของการพัฒนาคือการปกป้องอธิปไตยและรักษาสันติภาพของชาติ